โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof เช่นเคยนะครับ มาต่อกันนะฮะกับ EP ที่ 2 นะครับของเกมไวฟูที่ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้น่าจะติดหนึบเลยนะครับกับเกม Blue Archive นั่นเองนะครับผมกับทีมนักเรียนและเหล่าเซนเซนะครับที่เรียกได้ว่าล้วนแต่มหาภัยกันทั้งนั้นเลยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับเกี่ยวกับ gameplay เบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าเกมนี้รูปแบบการเล่นเป็นยังไงนะครับวิธีการไปดู
よし、今日もいい天気です。
ตัวของการเล่นนะครับในบทต่างๆเนี่ยลองเล่นให้ดูไปแล้ว ทีเนี้ยก่อนที่จะมาเล่นในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปแนะนำนะครับเกี่ยวกับตัวละครก่อนดีกว่านะครับนักเรียนเลยนะครับนี่เราลูกศิษย์ลูกหาของเรานะครับในโรงเรียนมหาภัยนี้แหละนะครับว่าเฮ้ยคนที่อาจจะกำลังเล็งอยู่ว่าจะมาเล่นหรือว่าเพิ่งมาเล่นเนี่ยเราเนี่ยควรจะมีตัวไหนบ้างนะครับที่ค่อนข้างเรียกได้ว่า a must เลยหรือว่าแนะนำหรือว่า meta มีและเล่นง่ายประมาณนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังมีไม่ครบนะฮะผมก็เพิ่งจะเลเวล33 แล้วก็ดองเพชรไว้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกกันว่าในตัวอนาคตเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมีมาอีกบานเลยคุณผู้ชมนะครับตัวน่ารักน่ารักเก่งๆเนี่ยบอกเลยว่าเสียทรัพย์แน่นอนนะฮะอ่ะงั้นในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไล่ไปก่อนละกันนะครับคือผมอาจจะไม่ได้แบบเก็บครบนะฮะว่าเฮ้ยตัวนี้ตัวนั้นเนี่ยแบบเจาะลึกเป็นยังไงแต่ว่าเอาแล้วแบบมีชีวิตดีเลยอะนะครับตัวพวกนี้นะอาจจะ ranking ไม่เหมือนคนอื่นบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันดับแรกโนหนึ่งเลยที่ผมนั่งคุยกับเพื่อนๆใน live chat มาหรือว่าไปศึกษากับ ทางกลุ่มหรือว่าน้องๆหลายๆคนมาเนี่ยคือเทพฮบกนะครับหรือว่าชื่อเต็มคือน้องฮิบิกินั่นเองนะครับคือน้องเป็นฝั่ง special นะครับที่ไม่ต้องลงสนามแต่ว่ายังสามารถใช้ skill active ได้ถ้าใครดูคลิปหนึ่งผมไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าการโยน skill bomb นะครับ skill EX เนี่ย skill ชื่อโอกาสเจ็บเพิ่มขึ้นในจ่าย cost 4นะครับทำ damage 311% ในรัศมี 5 วงโคตรโหดคือวงน้องกว้างมากแล้วคือเคลียร์ wave ไปเลยตุ้ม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 อ่ะแล้วยิ่งวน skill มาบ่อยโยนทีหายทั้งกองคือบอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วมันจะทำให้ประหยัดเวลาในการเคลียร์ wave นะครับทีมเราจะโดน damage น้อยลงเพราะมอนตายไวนะครับแถมยังทำ3ดาวง่ายด้วยนะครับน้องเป็นประเภทโจมตีสีแดงนะครับนี่เลยแล้วก็ประเภทป้องกันจะเป็นเกราะเหลืองนะครับนี่คือที่เชี่ยวชาญน้องจะชอบแบบว่าเมืองเมืองซะมากกว่านะครับไม่ค่อยชอบกลางๆนะกับพวกธรรมชาติภูเขาแล้วก็บ้านนะครับอาคารก็จะเป็นแบบสีเหลืองหน้าอย่างนี้เลยนะครับนี่คือตัวน้องนะครับก็จะเน้น skill EX ในการโยนระเบิดหรือว่าจะอัพพวก skill โยน bomb แถมก็ได้นะครับมันจะมี bomb เล็กโยนมาให้ด้วยรวมถึงพวก skill boost crit damage นะครับนี่แบบนี้เป็นต้นก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือตัวเทพ special ผมให้เป็น a must no 1เลยแล้วกันสำหรับตัวละครที่ควรจะมีติด ID มากๆคือฮิบิกินะฮะเพราะว่ามันโยนแล้วมันเล่นง่ายขึ้นจริงง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับทีนี้เดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวนะเอาเซรีนะไปด้วยละกัน อันนี้คือจะหาง่ายหน่อยเพราะว่าน้องเป็น1ดาวนะครับ อันนี้คือน่าจะมีทุกคนแหละถ้าเปิดกาชามาเพราะว่าน้องออกไม่ยากนะเป็นตัว heal ที่เล่นง่ายคู่บุญกับใครหลายๆคนทำ3ดาวได้ฮิลแรงด้วยนะครับอ่ะเราไปดูฝั่งโน2กันบ้างดีกว่า คือบางตัวที่เหลือเนี่ยเขาจะแบ่งตามสีแหละนะครับว่าสีไหนเนี่ยยังสามารถที่จะเล่นเป็น key หลักๆของทีมสีนั้นได้นะครับเท่าที่ผมดูมาก็คงจะหนีไม่พ้นอิโอรินะครับน้องคนนี้เลยถือ ปืนลูกซองเหรอหรือไรเฟิลเนี่ยดูไม่ค่อยออกนะครับน้องเป็น striker ฝั่งสีเหลืองนะครับคือสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างจะขี้โกงมากๆเพราะว่ามีตัวเก่งๆหลายตัวเลยนะครับรวมถึงโนโนมิตัวแจกฟรีด้วยเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับก็อิโอริเนี่ยเป็นตัวฝั่งสีเหลืองนะครับที่จะเป็นการยิงรูปทรงกรวยนะครับยิง3นัด damage 666% ถามจริงโคตรแรงครับแต่ละเม็ด3เม็ด600กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในพื้นที่ทรงกรวยแก่ศัตรูที่ถูกโจมตีนะครับคือ damage แรงมากๆผมเองเนี่ยก็ยังไม่มีเห็นข่าวเขาแว่วๆมาว่าอาจจะมีตู้วนในอนาคตอันใกล้ด้วยผมก็เก็บเพชรรอเลยครับจังหวะนี้รออะไรนะครับนี่ก็นี่คือภูมิประเทศนะครับที่น้องถนัดนะครับนี่ชอบบ้านธรรมดามากกว่าตึกนะครับแล้วก็มากกว่า ธรรมชาติด้วยนะครับเป็นโจมตีเหลืองเกราะเหลืองเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นเกราะเหลืองมาโดนอิโอริยิงคือไส้แตกแน่นอนเขาว่ากันว่าไม่ต้องสีเหลืองอะคือน้องยิงได้ทุกสีเลยคือมันแรงมากจริงๆนะครับนี่คือตัวโหดจัดๆอีกตัวหนึ่งนะครับของเกมเลยที่ควรจะมีมากๆแต่ผมไม่มี <laughs> ผมรอเปิดหาน้องอยู่นะครับอ่ะต่อไปตัวที่3นะครับนี่เลยฮารุนะนะครับน้องเหมือนแบบกัปตันเลยนะเป็นฝั่งทรัพยากรประดิษฐ์ something ป่ะผมก็จำเนื้อเรื่องน้องเขาไม่ค่อยได้นะสามารถไปตามอ่านได้นะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆด้วยนะที่ตัวไฟล์ log นี่เลยนะครับนี่หัวหน้าชมรมชิมอาหารของสถาบันเกเฮนนานะครับน้องอายุ17ปีชอบกินนะครับน้องชอบกินเกิด1มีนาน้องเป็น damage ฝั่งสีฟ้านะครับคือตอนนี้สีฟ้าอย่างที่เล่าไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า damage สีฟ้าเนี่ยตัว striker เนี่ยจะมีแค่4ตัวเลยคือ มันมี4ตัวจริงๆ ถ้า <laughs> จะเอา full damage สีฟ้าไว้ตี raid boss อย่างรอบที่แล้วที่เป็นตัวหนูใน circus กับค้างคาวเนี่ยก็คือมีแค่4ตัวนั่นแหละที่เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับน้องจะเป็นฝั่ง SR Sniper Rifle นะครับคือน้องจะยิง1เม็ด แต่ทะลุนะครับโคตรแรงคุณผู้ชมนี่เลยทำ damage 506% ของค่าโจมตีศัตรูแนวเส้นตรงนะครับลดความเสียหาย 10% ทุกครั้งที่เจาะเกราะศัตรูนะครับแล้วก็ลดลงเรื่อยๆต่ำสุดถึง 30% นั่นเองก็ยิงคือทะลวงไส้ทั้งเส้นแน่นอนคุณผู้ชมนะครับคือเส้นนั้นที่น้องยิงคือแตกพ่ายอ่ะก็ต้องเล็งดีๆหน่อยนะครับเป็น damage ฝั่งสีฟ้าที่โคตรแรงเลยครับฮารุนะนะครับคุณจะพบเจอใน PVP บ่อยอย่างแน่นอนนะครับเอาไปเล่นโหมดไหนก็ค่อนข้างจะดีแต่ว่าน้องเป็นเกราะเหลืองก็ต้องดูดีนะครับว่าเกราะเหลืองเนี่ยนะครับจะโดน damage ฝั่งสีเหลืองแรงก็คือโดนอีโอริยิงนั่นแหละคุณผู้ชมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองอีกตัวหนึ่งจะเป็นฝั่งแท้งนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะซึบากิคือซึบากิเนี่ยเวลาเราเลือกลง striker เนี่ยน้องจะเป็นแถบเหลืองเพราะว่าน้องจะเป็นโจมตีเหลืองแต่ตัวของเกราะฝั่งตั้งรับน้องเขาจะเป็นสีฟ้า นะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะโดนฮารุนะยิงนั่นเองคุณผู้ชมตัวเมื่อกี้เพราะว่าเกมนี้อย่าลืมนะครับว่าวิธีการแพ้ชนะธาตุเนี่ยอยู่ที่สีตรงกันเป็นหลักเลยนะครับถ้าฟ้ายิงฟ้าก็แรงเหลืองยิงเหลืองก็แรงนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็น้องเนี่ยเป็นแท้งหลบที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับไม่ต้องการ บังเกอร์แต่อย่างใดเพราะน้องถือ SMG มีโล่ของตัวเองครับไปยืนยิงโท่งๆได้เลยนะครับและยังสามารถ boost def ตัวเองนะครับให้ถึกขึ้นแถมยั่วยุ taunt ศัตรูได้อีกนะครับแล้ว boost ทีแบบโอ้โห buff def ครึ่งนาทีอ่ะโคตรนานไม่ต้องใช้บ่อยก็ได้เอาไว้ยั่วยุก็พอนะครับแถมยังมี skill heal ตัวเองนะครับเป็นยานอนหลับได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเถื่อในกรณีที่เรา heal น้องไม่ทันนั่นเองสามารถอัพ3ดาวได้เลยนะครับและซูบากิเนี่ยมีเศษให้แลกในอีเวนต์ตอนนี้ด้วยคือคุ้มจัดๆเลยน่าจะเป็น tank No 1ในใจหลายๆคนเลยนะครับไม่ใช่ว่าต้องเอาไปเล่นทีมสีเหลืองหรือสีฟ้าอย่างเดียวเอาไปเล่นให้กับทุกทีมเลยคือน้องแท้งโหดมากมากจริงๆครับเวอร์จัดๆเลยนะ ซูบากิเนี่ยนะครับก็เป็น tank No 1ในใจหลายๆคนนั่นเองนะครับนี่คือฝั่งแท้งนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น damage สีแดงเนี่ยก็จะมีอย่างอารุนะครับก็เล่นได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนอวยอารุเยอะแค่ไหนแต่ว่าด้วยความที่ character น้องมันเบียว <laughs> นะครับน้องมันเบียวนะผมไปเดทมาแล้วน่ารักมากเลยนะน้องมันซึนๆดีนะครับเบียวเบียวเดี๋ยวโดนคุณครูจู่โจมเข้าไปหน้าแดงเขินอายเลยน้องจะเป็นฝั่งโจมตีสีแดงเกราะแดงด้วยนะครับเกิดมาเป็นจิตวิญญาณทีมแดงเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ skill EX เนี่ยน้องจะเป็นการล็อก1เป้านะครับเพื่อทำ damage แล้วจะฝังระเบิดลงไปแล้วก็ระเบิดตู้มอีกนะครับเป็นระยะ AOE ในเป้าหมายระยะใกล้ครับ 292% สังเกตว่าตอนระเบิดโดนข้างๆเนี่ยแรงกว่าไอตัวที่โดนปักเข้าไปอีกนะก็ค่อนข้างทำให้ใช้ได้ในหลายสถานการณ์เลยนะครับเป็น Sniper Rifle เช่นกันนะครับเป็นตัว damage แดงที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้คือน้องอารุฝั่งสีแดงนะครับส่วนอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเจชุนแล้วกันนะครับเจชุนเนี่ยไม่สามารถถามอายุเขาได้เพราะว่าเขาปกปิดเป็นความลับสุดยอดนะครับกับไซส์ทรงสะบลึมบึมหึมขนาดนี้นะครับเจชุนเนี่ยจะเป็นตัวที่เด่นมากๆในด้านของ PVP นะครับหรือว่าสู้กับคนกันเองนะครับเพราะว่า skill EX เขาเนี่ยเจชุนจะหมอบนะครับหมอบแล้วก็ทำการล็อกนะฮะตัวโจมตีสูงสุดฝั่งเขานะครับคือโคตรแรงนะครับก็เลยมักจะมีวาจาลั่นกันที่ว่า PVP ชุนเจอชุนใครหมอบก่อนชนะ <laughs> นะครับเพราะว่าน้องจะเมินนะครับตัวหน้าตัวแท้งไปเลยแล้วยิงทะลุเข้าหลังไปเลยนะครับคือโดนไม่กี่เม็ดก็ตายแล้วอ่ะนะฮะยิ่งเจอเกาะแดงเนี่ยโอ้โหเจชุนยิงไส้ทะลักหมดนะครับแรงมากๆจริงๆก็เป็นตัว meta PVP ที่หลายคนน่าจะจับลงทีมกันนะครับอย่างพวกชุนเอยฮารุนะเอยเนี่ยนะครับบอกเลยว่าแจ่มจะจัดเลยนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวที่ค่อนข้างเด่นนะครับในการครอบครองนะครับจริงๆก็จะมีอีกหลายๆตัวแล้วแต่คนอวยด้วยนะครับอย่างฮินะเนี่ยเขาก็บอกกันว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกันแต่ว่า cost เยอะหน่อยนะครับนี่กับ skill เนี่ย cost 7เลยแต่คือโอ้โหค่อนข้างจะหวังผลได้แต่มันทำให้ อาจจะวน skill ยากหน่อยเพราะมัน burn cost เยอะแต่แรงจริงๆนะครับนี่เป็นน้องแบบว่า queen ที่แท้จริงอ่ะไม่เบียวเหมือนอารุอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นฝั่ง damage แดงเกาะเหลืองนะครับประมาณนี้ก็ยังมีอีกหลายๆตัวที่หลายๆคนอาจจะหามาครอบครองได้นะครับอันนี้ผมเน้นเป็นตัว3ดาวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นตัว rare ที่เปิดยากหน่อยหลายๆคนก็อาจจะเฮ้ยจัดการ ID ที่มันมีตัวพวกนี้มาพร้อมแล้วเนี่ยจะได้เล่นง่ายๆนะครับหรือว่าจะเอามาเปิดกาชาต่อก็ได้คุณผู้ชมนะครับที่เหลือมันอาจจะเป็นตัว1ดาว2ดาวเนี่ยอาจจะไม่ได้หายากมากนักแล้วก็ภารกิจแนะนำอันนี้คือ a must เลยนะครับเป็นตัวแจกที่เก่งมากคุณผู้ชมนะครับโนโนมินะฮะเป็นตัวปืนกลสีเหลืองคือกราดยิงนะครับเป็นรูปทรงกรวยนะครับมันจะวนไปกับ2ลูกคุณผู้ชมวนจากล่างขึ้นบนแล้วก็ลูดลงล่างอีกทีหนึ่งนะครับคือดีมากๆโนโนมินี่เป็นตัวแจกที่ปั้นได้เลยผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงลองไปเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นอ่ะ7-2ก็ได้แต่ว่าอันนี้น่าจะต้องลงหลายทีมหน่อยนะครับหุยเข้าเลยว่า44เนี่ย ดูดิผมจะรอดไหม2ทีมด้วย มอนที่เจอจะเป็นมอนแดงนะครับมอนแดงเนี่ยเราก็ดูว่า แดงยิงแดงเนี่ยแรงแน่นอนอีกทีมเนี่ยต้องเป็นสีฟ้านะครับเพราะว่าสีเหลืองจะยิงไม่เข้านั่นเองคุณผู้ชมนะฮะอ่ะทีนี้ผมน่าจะเอา มันจะมีทีมหลักทีมรองนะครับ ดูจากที่เกิดแล้วน่าจะเอาอะไรลงก็ได้เพราะว่ามันจะ warp เข้าฝั่งนี้ต้องสู้ศัตรู4 turn S3 ครั้งบอสอยู่ตรงนี้นะครับงั้น เอาทีมบนเป็นทีมแดงเลยแล้วกันทีมนี้ผมเซตไว้แล้วทีมแดงของผมนะครับเรียบร้อยแล้วก็
企業と小隊を
อีกอันนึงเอาเป็นทีมสีฟ้านะครับสีฟ้าแต่ว่าผมจะเอาอาซึนะออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นแท้งนี่แม่ทุกสถาบันนะครับซึบากิ
率いるのは私の専門よ。わかった。
นะครับแล้วใช้ฟูกะกับโคทามะเป็นตัว
今起きるから。
buff โจมตีกับน้องโยนฮิวหม้อไฟนะครับอันนี้ใช้เป็นเซรีนะฮิวกับฮิบิกิเป็นทีม core สีแดงของผมนะครับมีแท้งแดงด้วยอ่ะโอเคใส่2ทีม
任務開始。
ลองดูว่าผมจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าด่าน7เนี่ยเขาล่ำลือกันว่ายากมากและด้วยตัวละครของผมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เก่งมากนักนะฮะเพิ่งเล่นครับเวล33เองคุณผู้ชมมาลองมาลุ้นให้กำลังใจผมดูแล้วกันมาครับ
さあ、
เห็นไหมพวกตัวที่ค่อนข้างจำเป็นเนี่ยก็มีครบอยู่นะครับอ่ะผมเล่นคูณ 3ไปเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว
我が職員たち、仕事の時間よ。攻撃位置を確保。
นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะฮิบิกิเทพซ่านะครับนี่แท้งผมฟึบไปฮิบิกิโยน
力がみなぎってる。
น้องระเบิดนะคนนี้
行こう。
ลองไปคุยในเรื่องดูนะครับน้องจะดัดแปลงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างให้เป็นระเบิดให้หมด
まだ終わらないわよ。
<laughs> สามารถระเบิดตัวเองได้
さあ、移動するわよ。
อ่ะนี่ครับเอาอารุยิง นี่
一撃で十分。
น้องอารุน้องเบียวเรายิงฝั่งระเบิดเห็นไหมแล้วระเบิดตูมหาย3นะครับก็ต้องกะระยะนิดนึงนะครับ
まだ終わらないわよ。
โอเคที่เหลือมี 3ตัวเอาคุณแม่นักบัญชีกลางเกาะมาครับ
無駄よ。悲しみも怒りも全て因数分解してやるわ。
นี่นักคำนวณ คุณแม่จะมาทำบัญชีให้เรานะครับหาว่าเราเนี่ย
私の生産支援射撃開始。
ใช้จ่ายเยอะเกินควรนะครับซื้อฟิ
隠れるわ。支援をお願い。
กเกอร์อะไรแม่จะบ่นเรานะครับ
まだ終わらないわよ。
เป็น3ดาวอ่ะเรียบร้อย wave แรกเคลียร์นะครับ นี่เป็นด่านย่อยไม่ได้ยากมากนัก
勝利の秘訣はただ
เนี่ยด้วยความที่ผมเอาสีแดงมายิงเห็นไหมมันก็เลยจะค่อนข้างเร็ว
変色をしないことですよ。
แล้วก็ง่ายหน่อยนะครับได้ S ด้วยนะฮะ2 นาทีไม่มีใครตายแล้วก็ผ่านด่านนั่นเองนะครับถ้าเกิดเอาสีผิดมาเนี่ยหรือว่าเราเอาสีเหลืองมาเนี่ยโอ้โหยิงยากนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะทีนี้ผมเอาเดินไม่ได้อีกดูซิผมจะรอดไหม phase 1 phase 2อ่ะผมเอาน้อง ถ้าผมเอาน้องนี่เดินมาปุ๊บแล้วผมจะเอาทีมนี้มาทำอย่างอ่ะย้ายไปมันจะว้าไปฟึบโอเคแล้วก็น้องนี้ต้องเดินไหมต้องเดินไหม แล้วก็มอน2ตัวเนี่ยถ้ามันมีเครื่องหมายตกใจเนี่ยมันจะเดินมาหาเรานะครับในระยะ1ช่องแต่ถ้ามันเป็นเครื่องหมายแบบขีดขีดสีเขียวเหมือนแบบเหมือนกรอเทปอ่ะอันนั้นมันจะเดินมาหาเรื่อยๆเลยนะครับ
そうですね。
ตกใจจะเดินเข้ามาเฉพาะ ตัวของระยะใกล้เท่านั้นนะครับ1ช่องน้องจะเดินเข้ามาหาเราโจมตีเราตูมหยอดเข้าไปครับนี่อาคาริผม โอเคทีนี้การเล่นในโหมดเนี้ยเราต้องคอยเลี้ยงเลือดด้วยนะครับเพราะว่า
届きましたよ。
การจบ wave นึงเนี่ย เลือดมันจะไม่ได้รีให้นะครับเลือดจะเท่าเดิมตลอดกาลนะครับก็ต้อง manage นิดนึงโอเค เอาฮิบิกิโยนตรงเนี้ยน่าจะโดนอยู่
ターゲットへ直撃。
ไปครับปิ้วตุ้ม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 หงายหมดหงายหมด
まだ終わらないわよ。
คุณแม่ใส่เกราะก่อน
氷と理性は
นี่ใส่เกราะเรียบร้อย cost 9 cost 10โอเค
ここまで支援射撃
อย่าพยายาม auto คุณผู้ชมเกมนี้อย่า auto ครับแนะนำให้เก็บ3ดาวให้ได้ก่อนนะครับ จะได้มาทำการกวาดล้างได้อ่ะตรงนี้โดน2ตรงนี้โดน2เหมือนกันโซนหลังก็ได้ เอาอารุยิงตุ้มหาย2อ่ะคุณแม่ฮิวไปเอ้าคุณแม่วิ่งกลับมาเก็บก่อนครับโอ้ยสบายเลย wave นี้ไปฮิบิกิโยน
大変なことになる。
ปิ้ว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 หายดูดิเห็นปะคือไม่งั้นนะคุณจะโดนแบบข้างหลังยิงหลังบ้านน่ะ ไกลมากๆนะครับฮิบิกิโยนปิ้ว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 หายหมดเลยเห็นปะโอ้โหตัวโคตรเทพเลยครับฮิบิกินี่สำหรับผมคือโนหนึ่งเลยนะนี่น้องฮิบิกิเนี่ยตัว special นะครับเทพจริงนะผ่านด่านก็ไวแถมเลี้ยงเลือดได้ด้วยนะครับ ผ่านไปแล้ว2กองดูสิ ตัวนี้วิ่งเข้ามาเฮ้ยทันนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเก็บราเมง1ถ้วยนะครับแล้วก็ตัวบอสจะวิ่งมาตีเราน่าจะพอดีเลยนะไป อันนี้ cost เต็มโอเค buff เกาะไปเลยแล้วกันแล้วก็เอาอารุยิงตัวหลังฝังระเบิดแล้วต้มโดน2ตัวเอาตัวนี้ไม่โดนเหรอ โอเคฮิบิกิมาแล้ว รอเลยครับมีทั้งอาคาริฮิบิกิเลย ตรงนี้โอเคโยนตรงนี้โดนอยู่ทุกตัวเฮ้ยมีตัวหลังด้วยโดนปะอุ้ยโอ้โหโดนพอดีเลย ไกลจะจัดนะครับพยายามทำฮิบิกิตัวแรกคุณผู้ชมโอ้ฮิวโอ้ยว่างว่างอ่ะ buff น้องเล่นแล้วกัน น้องแมวเอา buff แล้วอยู่นู่น ตรงนี้เดี๋ยวเอาอาคาริยิงตรงนี้น่าจะได้สัก ไม่ถึงแฮะเอาตรงนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า2ตัวนี้เพราะตรงนี้อยู่หน้าตูมหยอดหลังก่อนมันจะได้ไม่มีตัวยิงเราฟรีแล้วคุณแม่ใส่เกาะไป คุณแม่นักบัญชีเรา ปิ้วปิ้วมาแล้วฮิบิกิโอ้โหอย่างเงี้ยผมชอบดูดิ
先生の
ดูดิโอ้ของหวานฮิบิกิเลยโยนปิ้ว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 สบายครับ อ่ะที่เหลือดองคอร์สแล้วปึ๊บเรียบร้อย เคลียร์ลูกกระจอกเสร็จต่อไปก็บอสแล้วนะครับเอาว่าผมจะผ่านด่าน7แล้วว่าตื่นเต้นมากๆ
計算通り。完璧。
Battle Complete มาดิไหนดู damage นะดูดิเอาฮิบิกิโยนคนเดียวก็แบบโอ้โห damage สูงแล้วอะนะฮะเพราะว่าเป็น damage สีแดงด้วยและด่านนี้เป็นมอนสีแดงฉะนั้นเนี่ยการเข้าใจเรื่องการชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเอาอารุโดนไป แล้วก็เดี๋ยวบอสจะวิ่งมาหาเราน้องนี่มาทำไมเนี่ยแล้วผมจะเอาทีม2มาทำอย่าง ย้ายย้าย <laughs> เดินตามมาทำไมนี่ อ่ะเจอบอสแล้วคราวนี้บอสเนี่ยผมไม่ต้องเก็บ S แล้วก็ได้นะครับเอาแค่ผ่านคือมีคนตายก็ได้นะครับหรือว่าจะเกิน2นาทีก็ได้เพราะว่าผมเก็บ S มาแล้วตามเงื่อนไขของด่านนั่นเองนะฮะ
ここまでは計算通りありそうです。
โอเค buff น้องไปแล้วก็เอา
ウェルダンでお願いします。
อาคาริโยนตู้มหาย3เรียบร้อย8 9 โอเค
まだ終わらない。勝利は証明するわ。
buff เกราะไปแล้วก็ตรงนี้
開始。
เอาฮิบิกิโยนนี่เลยข้างหลังประตูก็โดน
隠れるわ。支援をお願い。先生の
เนี่ยแหละโอ้โหดูฮิบิกิโยนดิหาย3เห็นปะกลายเป็น wave ง่ายไปเลยครับบอกเลยควรมีมากๆฮิบิกินี่สุดยอดอุ๊ยนี่โรงเรียนเหรอ
まだ終わらないわよ。
เฮ้ยตรงนี้ กองไหนดีเอากองล่างดีกว่า3ตัว อุ้ยมันวิ่งหนีตูมได้มา 2สวยครับอารุ
まだ終わらないわよ。
แล้วก็เจอบอสแล้วเหรอบอสอยู่ไหนโอ้โหไปกระตากเลย
しなさい。
นี่แหละโอ้โหเอาอาคาริยิง
ほかほかの油断。
แบม ยังไม่พอหรอกนี่
ターゲットまだ終わらないわ。
ฮิบิกิโยนด้วยเอาคุณแม่ buff เกาะไปโดนยิงเยอะ
単なる計算ないわ。
โอเคเหลือแค่บอสแล้วครับไวปะเคลียร์
ちょうどいい
wave ไวจัดไปน้องแมว buff ไปหูเหลือ16หลอด ได้อยู่ได้อยู่เอาอารุยิงได้ไหม
まだ終わらないわよ。
อารุฝั่งระเบิดยิงตูมหาย2หลอด สบายแล้วครับสบายแล้วที่เหลือก็ยืนยิงไปฮิวซะหน่อย
具合の悪い方から
เรียบร้อย
ちょうどいい量ね。
เอาว่ะเห็นไหม ด่าน require level 44โอ้ยผม33ผ่านว่ะเห็นไหมโอ้ด้วยความที่ตัวเรามาถูกทางนะครับ สุดยอดเล่นอยู่ทีมเดียวเห็นป่ะดูดิอุ้ยดูอาคาริกับอารุยิงดิอย่างมันเลยฮิบิกิรอบนี้ skill ไม่ขึ้นครับไม่ค่อยได้โยนเพราะว่าด่านท้ายเป็น wave บอสด้วยนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยผ่านด่านแล้วครับทุกคนนี่เลยครับ7-2เย้ได้3ดาวด้วยครับก็ได้เพชร อิ่มหนำๆอุ้ยได้ของ tier 3ด้วยเดี๋ยวผมต้องไปทำของต่อแล้วนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมาไกด์ต่อดีกว่านะครับว่าเฮ้ย ผู้เล่นใหม่เข้าใจแล้วว่า gameplay เล่นยังไงนะครับเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยตัวของ น้องๆนักเรียนที่ควรจะมีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวยังไงแวะมาทำไกด์ต่อให้น่าจะเป็นเรื่องของการฟาร์มนะครับนี่เลยตัวของอีเวนต์นะครับเพราะว่าอันนี้ต้องรีบทำจริงๆนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นอดซะก่อนดูดิคุณผู้ชมผมมีเหลือเยอะมากอ่ะดูดิโอโคโนมิยากิเนี่ยโอ้โหและคูณนะครับนี่รูเศษพีน่ามา อีเวนต์เนี้ยอยากให้ทุกคนรีบมาเล่นนะครับเพราะมันแจกเยอะจริงๆคือยิ่งผู้เล่นใหม่อย่างผมอ่ะโอ้โหตั้งตัวสบายเลยผู้เล่นเก่าก็ชอบนะครับโอ้บัตร skill น้ำยา XP เนี่ยเห็นไหมเป็นตัว report XP เนี่ยอุ้ยสบายเลยครับอัพเวลอัพเวลแล้วมีเศษนี่เลย เนี่ยซึบากิเศษนะครับตัวแท้งก็อตโนหนึ่งของเรานะครับงั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับดาวน์โหลดกันได้นะฮะกับเกม Blue Archive นะครับในใต้คลิปเลยมีลิงก์แปะให้อยู่นะครับทั้ง iOS และ Android แล้วโหลดมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้เราขอไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย รูปหัวด้วย